ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการแก้ไขเรื่องของเข็มขัดนิรภัยล็อกนะครับของ Mazda Bt 50 Pro คันนี้นะครับ ก็ตอนนี้กลับมาใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับ ก็ต้องมีไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็นะครับการตำรวจด้วยนะครับตรงนี้ตำรวจถ้าไม่มีก็จับแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้สมบูรณ์แล้วนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดครับที่มีปัญหาหรือว่าอยากจะซ่อมในเรื่องของเข็มขัดนิรภัยล็อกนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 ครับ
Night sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit.
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Mazda Bt 50 Pro นะครับมาทำการแก้ไขเรื่องของ เข็มขัดนิรภัยล็อกนะครับนี่ครับ โอเคนะครับมันก็ต้องใช้นะครับเพราะว่าเป็นความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับ อันนี้ก็ล็อกนะครับผม ไม่สามารถใช้งานได้เราทำการซ่อมนะครับให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับอันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการซ่อมแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ครับ